กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ครับ 22:23 น.ก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่เขาค้อกันนะครับผม ก็จะไปเขาค้อนะครับที่เพชรบูรณ์ เดินทางตอน4 ทุ่มครึ่ง ก็คาดว่าน่าจะถึงประมาณสัก6 โมงเช้า7 โมงเช้านะครับ ก็ดูว่า ระหว่างทางก็อาจจะพัก นิดนึงนะครับผม เพราะว่า คืนแรกผมไปวันพฤหัสนะครับ ตอนเย็นก็ไม่ได้นอน เราจะไปนอนค้างคืนเป็นวันศุกร์ตอนเย็นเนาะ ครับทริปนี้ก็เป็นทริป 2 วัน 1 คืนนะครับ ซึ่งเราเดินทางช่วงกลางคืนนะครับ ผมคิดว่ามันสะดวกดีนะครับ รถไม่ติดนะครับผม แล้วก็อากาศไม่ร้อนนะฮะ ตอนนี้เดินทางจากสมุทรสาครครับ จะไปที่เขาค้อภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับผม เป็นการเดินทางที่เรียกว่าไม่ได้นอนครับ นอนแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ออกเดินทางมาเลยนะ
เดินทางกันต่อ โอ้โห ไปกันต่อพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะถึงประมาณนั่นแหละ7 โมงเช้า ขับไปพักไปเรื่อยๆนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน ทางหลวงหมายเลข 9
ไป มุ่งหน้าสู่สระบุรีเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้ำมันหมดไปแล้ว1 ขีดครับผม ระยะ ทาง90 กิโลเนาะ มันมีทั้งหมด6 ขีด แต่หมดไปแล้ว1 ขีดนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปเติมแถวสระบุรีเนาะ ก็ เผื่อไว้ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเผื่อมัน น้ำมันอะไอ้พวกปั๊มอะผมกลัวมันไม่เปิด24ถึงสระบุรีเรียบร้อยครับผม เที่ยงคืน17โอเคไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองสระบุรีนะครับ ตรงแยก ที่จะไปทางเส้นอีสานเนาะก็จะเป็นทางลพบุรี ตรงไปเป็นลพบุรีนะครับ ก็จะวิ่งผ่าเมืองตัวเมืองสระบุรี <laughs> โอ้โหทางรถไฟอย่างลึกอะนะก็จะเห็นสีสันนะครับยามค่ำคืนนะครับ เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งเนาะ ไปกันต่อครับยาวๆครับผม
สวัสดีครับโอ้ยฝนตกทั้งทางเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทเพชรบูรณ์นะครับผมเป็นปตทขาเข้านะฮะ นี่ฮะปตทขาเข้า อีกประมาณ 51 นาทีเราจะถึงจุดชมวิวทะเลหมอกของเขาค้อเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 51 กิโลนะฮะ แต่ตอนเนี้ยตี 4:32ก็พักก่อนไม่ไหวแล้ว เอาเรื่อง ฉ่ำทั้งทางแล้วดูดิสภาพ
เดี๋ยวนะหนาว
ผมใส่รองเท้าแตะขับบิ๊กไบค์อ่ะ คิดดูดิ <laughs> สภาพของวางไว้เต็มเลย เปียกครับ เปียกทั้งทาง โอเค เดี๋ยวนั่งสักพักหนึ่งก็ค่อยเดินทางกันต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ คลิปนี้เอาเรื่องเหมือนกัน ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเขาค้อนะครับผมซึ่งผมใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับผม เป็นเส้นทางอ้อมไปข้างหลังเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่ครับเป็นเหมือนป่าเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะฮะผมคิดว่าบรรยากาศตรงเนี้ยมันค่อนข้างดีและถนนมันก็รู้สึกว่าสวยมากครับผมก็เลยเลือกมาเส้นนี้นะฮะถือว่าไม่ผิดหวังครับมาในแต่ละครั้งเนี่ย เขาเรียกสถานการณ์เนาะ ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปแค่ทุกวันนะครับ บางครั้งมาก็เจอฝนครับบางครั้งมาก็ไม่เจอฝนนะครับบางครั้งมาก็เจอหมอกบางครั้งก็ไม่เจอนะครับผมเรียกว่ามาแต่ละทีนี่แทบลุ้นกันนะครับว่าจะเจอหมอกไหมนะครับบางทีเจอก็เจอเยอะเกินครับผมทำให้ไม่เห็นวิวนะฮะโอ้แอบเสียดายนิดนึงครับแต่มันก็ดีครับเป็นการฮีลใจในการที่เรามาเที่ยวในเชิงธรรมชาติแบบนี้นะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยในแต่ละครั้งที่เราเดินทางกันมานะครับ
อยู่ปลาทั้งกลุ่ม
เดี๋ยวค่อยกิน ขอเวลาดื่มด่ำบรรยากาศ
ลงกัน
ลงเลย ลงก่อนเลย
ที่เราต้องจอดเนี่ยจอด ยังค่ะเพิ่งลงจากรถเลยค่ะ
โอ้ยบรรยากาศ ดีมาก ว้าย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว เขาค้อนะ พร้อมหรือยัง ไป ดูหมอกตรงนั้นดิ อุ้ย มีที่พักอันนี้ด้วย ทรงไว้เนี่ย เห็นไหมทุกคน อากาศน่าจะเย็นนะตอนนี้ <laughs> เย็นกี่องศาไม่รู้ แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบนะฮะ นี่ฮะ หมอกปกคลุม ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินโจ๊กกันปะ
ไป เพราะว่าไม่ไหวแล้วหนาว เดินข้ามไปนะไม่เอารถไฟ ไอ้นามี่เอ้ามาสองตัวเลย
โดนประกบแล้ว
มาจากไหนเนี่ย เราอะ เราสนิทกันเหรอ วะ เหมือนสนิทอะ สนิทกันเหรอ
มันหนาวเหรอหรือยังไงเนี่ย
น่าจะหนาว
เป็นไรเฮ้ย
หาที่หลบฝน
อ๋อจะหาที่หลบเหมือนกันเนี่ยแหละ <laughs> บ่อเปียกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
หลังกล่องมันยังใส่ได้อยู่ปะ
เราต้องไปจากตรงนี้
ถือกัน
พอชุ่มละ
ถือถ่าย
ฮะ
ไป ทุ่งกังหันไหม
ไป วัด
ว่าอะไร What
วัดไงวัดผาซ่อนแก้ว
ว่าอะไร
มันมีคาเฟ่อยู่ ไม่ใช่นะไปหลบไปหาที่หลบแถวนั้นน่าจะมีที่หลบเยอะกว่า เปียกหมดแล้วนะ
กว่าจะขับไปถึงก็เปียกเลย ก็เปียก
แล้วจะทำยังไงแล้วจะทำยังไง
เข้าไปดิแล้วเก็บของซะหมดแล้วเนี่ย โอเค พักกินข้าวก่อน ชุ่ม
ชุ่มเลยเหรอ ทำไมถึงชุ่มอ่ะ ไอ้ตรงข้างล่างมันไม่ได้กันน้ำใช่ไหม
ดูหน้า ส้ม ส้ม
เดี๋ยวลองเรียกดิ
ส้ม
ไปกันต่อที่ทุ่งกังหันลม เขาค้อนะ เดี๋ยวว่าจะไปลองนั่งรถรางแล้วครับ แล้วก็ขับ ATV ชันมาก ชันมาก อ๋อ เป็นสไลเดอร์ แต่ไม่ใช่สไลเดอร์น้ำเนาะ ทางก็จะเป็นทางสวนเลนแบบนี้ครับ ขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ จอดรถไหนได้มั้ง ฮะ ตรงนี้ก็จอดได้ เขาจอดมอเตอร์ไซค์ เนี่ยมันเป็นที่จอดรถอะ แต่ว่า จะลื่นหรือวะ ต้องลงให้รักลง ผลักทำไม <laughs> นี่ฮะก็จะเป็นรถรางนะฮะ โอ้ครับถนนไม่น่าขับมอเตอร์ไซค์เข้า
เละอ่ะ
รถราง
อันนี้ออกเป็นเวลา เอาซื้อตั๋วแล้วเดี๋ยวเรารอบออกนะ ไปปะ
จ่ายตังค์ อ๋อ
ยังแต่งหน้าอยู่แล้วก็เดี๋ยว9 โมงก็เขามาดูงานที่บ้านพี่เน่าแล้วก็ขึ้นมา
ร้อน รอคิวออก รถรางคนละ60 บาท มาไม่เคยนั่ง ดูฮะ
นึกออกไหมอันไหนที่เราเคยไปถ่ายรูปอันนั้น
ไม่ใช่ มันจะอยู่ข้างใน
300
เป็นวันศุกร์ เอ๊ะ
ที่ไม่มีคน
ไม่มีคนเลย
เยอะจัง
ครับ
มาถึงแล้วนะคะจุดลงรถนะคะ กิจกรรมกับเราได้นะคะ
อืม
ATV อย่างเดียว
เราจะมียิงหน้าไม้มีรถฟอร์มูล่ามงแล้วก็รถ
อืม
ATV นะคะ
ATV นี่วนตรงไหนได้บ้างคะ
ATV จะวนในป่าของเราวนรอบป่าได้2 รอบ 150นั่งได้ 2 คนนะคะ
ครับ อ่า
ถ้ารถฟอร์มูล่ามงก็คันนึงก็40
นะ
บาทนั่งได้2 คนเช่นกัน
อืม
คันนึงนี่ไปสองคนไหวใช่ไหม
นะ ไหวค่ะ
หนูตัวใหญ่นะ
ค่ะคันใหญ่ไปได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีคันใหญ่
งั้นไปด้วยกันดีกว่าอ้วน
อันนี้เหรอ
เอาคันหนึ่งเนาะ 150
ว่าไปไหวไหม
150
ครับ อ๋อ
ไปดู
ดูวิธีขับก่อนนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นระบบเกียร์นะคะ ตรงกลางจะเกียร์ว่าง
อืม
โยกออกแล้วโยกไปข้างหน้าเกียร์เดินหน้า กลางว่างแล้วก็ข้างหลังเป็นเกียร์ถอยหลังนะคะ
อ่า อ๋อ
ตรงนี้จะเป็น คันเร่ง
ครับ
ตรงนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ท เบรกหน้าเบรกหลังจะอยู่ทั้งสองข้างนะคะ
อืม ครับ อืม
ลองดูก่อนนะ
เดี๋ยวระบบเลย
เช็คระบบก่อน สตาร์ทยังไงโอ๊ยคันเดียว
ได้ค่ะ
ได้แน่เหรอ
ได้ค่ะ
อันนี้เกียร์ว่าง
อันนี้ตรงกลางเกียร์ว่างแล้วก็ยกออกข้างหน้าเกียร์เดินหน้า
ใช้มือเหรอคะ
ใช้มือค่ะ
สตาร์ท
สตาร์ทปุ่มสีเหลืองค่ะ
สตาร์ท
แล้วก็กดคันเร่งด้วย
ถ้าจะไปเดินหน้าก็
ก็เข้าเกียร์เดินหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบิดนะ
เดินไปค่ะ
ออกทางไหน
จอดถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยนะคะเราไม่จำกัดเวลานะคะ
ไหวแน่แหละอ้วน
อันนี้เนี่ยพอเราขับไปสักหน่อยนึงเนี่ยเครื่องร้อนมันก็จะไม่ดับ เครื่องดีเลี้ยวไหมเนี่ยตอน
ไปทางไหน
โค้งตรงนี้ก็ลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็อ้อมมือยักษ์ลงไปหน้าห้องน้ำอ่ะแล้วก็อ้อมเลี้ยวขวา
ตาม
ลงมาเลยเวลาเนินตรงนี้เนี่ยพยายามเน้นเบรกไว้นะครับ ใส่เกียร์ได้เลยครับ อ่า
ดับเหรอ เร่งเร่งเร่งอย่างเดียว เปลี่ยนคันป่ะ <laughs> อย่าลงอย่าลง <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อลุยน้ำ <laughs> เร่ง เร่ง อ๋อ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  <laughs> ตูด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 สะบัดอะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ฮู้ สนุกมาก สนุกมาก โอ้ยนึกว่ามอไซค์ <laughs> ไงครับทุกคน150 บาทคุ้มมากอันนี้ยังไม่ถึงรอบนะ ลงไปเนี่ยหนึ่งรอบแล้วก็นะฮะ เป็นชุมชนที่ คุ้มมาก
เขาอุดหนุนเขาเถอะ
ตรงนั้นเดี๋ยวรถรางมาอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าสมมติเอารถจากข้างนอกมาใช่ไหมถ้าเกิดจะเข้ามาอันนี้ก็ต้องเสียค่าเข้านะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จอดสวนดอกไม้ก็ต้องเสียค่า เข้า
ใช่ ทุกที่
เออ
อ่า
300
คุณไปเช่า ATV ข้างนอกมา
ครึ่งชั่วโมง
300ก็จริง แต่ว่าคุณจอดทุกที่อ่ะคุณจะเสียค่านู่นค่านี่นะ คุณจะเสียหลายอย่าง อันนี้คนที่เข้ามาใหม่ๆก็จะไม่มีรถครับ เราเล่นอยู่ <laughs> ไม่แต่มันกว่าจะสตาร์ทติดอ่ะ
ไม่มีรถเยอะ
อากาศมันเย็นครับทุกคน
ในนี้เข้าไปได้ปะ
ฮะ
ในนี้เข้าไปได้ปะ
ลงไปข้างล่าง วนอีกรอบนึง
อะไรนะ
อะไร
ในนี้คืออะไร
ในนั้นของฟอร์มูล่ามง
ไปยัง
สตาร์ทไงวะ โอ้ ครับ โอเค
ยืนห้อยเลยคนนำทาง
เดี๋ยวเราไปต่อตรงอื่นนะฮะ โอ้โหทางนี้ สุดยอดเลยฮะ ที่ครับ โอ้ ทุกคน คือ มุมเนี้ย สวยมาก
เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อนเขารอเราได้ ลุงอะรอเราได้
มุมนี้สวยมากอ่ะ คือเดินเข้ามาแบบเฮ้ย แล้วแบบ พาโนรามาแบบ เฮ้ย มันกังหันลมอ่ะ ตรงนี้ก็กังหันลม ตรงนั้นก็กังหันลมแบบ จุดถ่ายรูปตรงเดียวอ่ะ กังหันลมแบบเต็มเลยทุกคน ว้าว คนละ20 บาทนะค่าเข้าครับ เฮ้ยโอเคนะผมว่า ค่าบำรุงเนาะก็ช่วยชุมชนเขาด้วย เฮ้ย ไอ้ขาวมาอีกแล้ว โอ้โห วิ่งไปทั่วเขาค้อเลยเนี่ย <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เนี่ยฮะ ยังไม่ได้นอนเลยนะ ขับรถมาตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่ง จนตอนเนี้ย
9 โมง
9 โมงครึ่งแหละ สุดจริง
ครับก็ ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย
ที่รักเอานี่ลงก่อนจะถ่ายรูปให้
ก็จะเป็นกังหันลมนะ โอ้บรรยากาศดีมาก
ถ่ายรูปแป๊บนึง
ไปข้างบนกันครับ ไปชมวิวกัน เราอยู่บนจุดชมวิวแล้วทุกคน นี่
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เขาค้อของแท้ของแท้ต้องมีกังหันลมนะ
ที่รักหันแล้ว
<laughs> ถึงจะเรียกว่าเขาค้อนะ เดี๋ยว ถึงรถแล้วไปกันต่อ ว้าว โอ้โห โอ้
ทำมันจำไม่ได้เมื่อก่อนก็ยก
มันไม่ได้มานานแล้วมันรู้สึก
แล้วก็ อ๋อที่เขาบอกว่า
เฮ้ย
ป่าหน่อยๆ
เฮ้ยแต่ก่อนเป็นดินแดงนะตรงเนี้ย
ใช่ พูดนะที่ป่าตั้งของก็ไม่สน ดีนะยังมี ดี ก็ร้อน
<laughs> แต่ถ้าตรงดิ่งโอ้ย
นี่ตัวเราจะมา
แป๊บนึง มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อ ครับ นี่นะฮะ ห้องในราคา600 บาท มีเตียง มีแอร์นะครับ มีทีวี มีน้ำ มีแก้ว มีโต๊ะเครื่องแป้งฮะ ข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นวิวภูเขา เห็นภูเขาเลยฮะ
ภูเขา
<laughs> แล้วในตู้เย็นมีอะไรเอ่ย โทษทีครับ ไม่มีอะไรครับ หาซื้ออะไรมาใส่ได้นะฮะ ห้องน้ำก็กว้างๆครับผม อาหาร7 โมงเช้าเนาะ โอเค นะ ก็ ยังไม่ได้นอนฮะ ผมก็ขอตัวเพื่อนๆพี่ๆนะฮะไปอาบน้ำแล้วก็งีบซะหน่อยครับผม ตั้งแต่ขับรถมาตอนกลางคืนก็ไม่ได้นอนเลยฮะ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิวกันนะ ไป
ข้างหลังก็จะเป็นผาตัดนะทุกคน ช่วงนี้อย่าหาขึ้นเลย <laughs> หนังชีวิตเลยไม่ใช่หนังหมูนะหนังชีวิตนะ ดูมุมนี้สิ ที่รักถ่ายรูปให้หน่อยสิ อยากได้รูปมากเลย ใช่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  เดี๋ยวเขาจอดตรงนี้
จบไปสำหรับทริปนี้นะครับ เป็นการเที่ยวพักผ่อนของพวกเรา2คนนะครับ ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เป็นการเดินทางนะครับ ส่วนมากเราจะเดินทางแค่2คน1คันนะฮะเป็นทริปเล็กๆนะครับ2คนนะครับ ผมก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงยันท้ายคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ